ที่ทำให้พ่อแม่มีน้องทําให้พี่น้องชาวไทยนะครับไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งก็คือมันมีการชุมนุมของคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่จังหวัดผมผู้ถูกนะครับจังหวัดนครราชสีมาหรือเรียกว่าโคราชนะครับมีการชุมนุมที่นั่นนะครับแล้วก็ได้มีการประกาศอะไรต่างๆซึ่งพี่น้องก็คงได้ยินได้ฟังทั้งจากคลิปแล้วทั้งหน้าหนังสือพิมพ์แล้วนะครับซึ่งทําให พวกเราที่เป็นคนไทยไม่ค่อยสบายใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่าในฐานะที่พวกผมเคยทํางานด้านตมม่นคงมาก่อนเนี่ยนะครับเราก็เห็นการเคลื่อนไหวเหล่านี้นะครับการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งออกไปอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดได้ไปรวมตัวกันนะครับได้มีการที่จะดําเนินการในเรื่องต่างๆในเชิงที่ไม่ค่อยเป็นที่น่าสบายใจของพวกเรานั้นเนี่ยได้ดําเนินการมาตลอดครับ ความจริงมีมานานแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องคงจำได้เรื่องของหมู่บ้านเสื้อแดงที่ชักธงสีแดงขึ้นที่หมู่บ้านอันนั้นก็เจ็บปวดพ่อแม่พี่น้องคนไทยมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับมามาเที่ยวนี้ก็ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นอีกความจริงแล้วการที่จะออกไปเพื่อรวมตัวกันแสดงความคิดความเห็นทางการเมืองนะครับที่เป็นไปโดยสงบสันติ ใช้เหตุใช้ผลนะครับก็เป็นเรื่องที่ทําได้ตามกรอบของรัฐธรรมนูญเหมือนเช่นที่มวลมหาประชาชนกปป,ปสพวกเราได้ทําอยู่ในขณะนี้ครับไม่ใช่เรื่องแบกครับแต่การดําเนินการของคนกลุ่มนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลน,นะครับบางครั้งกลุ่มคนเหล่านี้ได้ไปใช้ช่องทางของภาครัฐนะครับที่จังหวัดที่อำเภอ เพื่อประโยชน์ในการที่จะรวมกลุ่มกันขึ้นมาพี่น้องว่าไม่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้ระบอบทั้งสินเนี่ยระบอบที่พอมาพี่น้องบอกเป็นทุนสามาันเผด็จก,การทอราสเนี่ยนะครับมันได้ก้าวแทรกซึมเข้าไปในทุกผลทุกแห่งนะครับไปจัดวางคนของตัวไว้หมดแล้วนะครับเพราะงั้นพฤติกรรมเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆเนี่ยบางทีก็มีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดบางทีก็มีทั้งท่านผู้การจังหวัด เข้าไปร่วมด้วยนะครับโดยที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับถ้าผู้ว่าก็ดีผู้การจังหวัดก็ดีนะครับมีความคิดที่ร่วมไปด้วยหรือเป็นคนของเขาไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าร่วมด้วยช่วยกันไปทันทีดังที่ปรากฏอยู่ในหลายจังหวัดถ้าไม่ใช่เป็นผู้ว่าเป็นผุคกากากรของรัฐเป็นผู้การจังหวัดที่ไม่ได้เห็นด้วยก็ทำอะไรไม่ได้ ยืนทาตาเปลีปล่ยเติมอยู่นะครับเหตุผลทําไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการเคลื่อนตัวการเคลื่อนไหวอย่างนี้มันทํากันตั้งแต่หัวมาแล้วครับตั้งแต่ระดับหัวหน้าพักแกนนําระดับรัฐมนตรีสายลงมาจนกระทั่งถึงข้างล่างเพราะฉะนั้น,นกลไกที่ดูแลรักษาความมั่นคงก็ได้แต่ยืนเป็นป้ายแล้วก็เป็นอรมภาคทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อวันที่23นี่ก็ชัดเจนแล้วครับว่าหัวหน้าพักหัวหน้าพักผมหน้าพักหนึ่งนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปไปยืนอยู่ในเวทีที่มีการประกาศที่ชัดเจนนะครับว่าจะมีการจัดตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมารัฐมนตรีท่านนั้นยังพูดด้ยวยซ้ำว่าในฐานะที่เป็นนายทะเบียนอาวุธปืนฐานอาวุธปืนอยู่ในมือของประชาชนร่วม10ล้านกระบอก พร้อมที่จะจัดตั้งกันขึ้นมานะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการไปพูดถึงเรื่องของความอายุติธรรมต่างๆเมื่ออยู่ไม่ได้ก็ต้องขอแบ่งประเทศแยกดินแดนออกเป็นอีสานเหนือออกเป็นประเทศล้านนาอย่างนี้เป็นต้นครับพ่อแม่พี่น้องครับยิ่งไปกว่านั้นพูดไปถึงรัฐบาลพันธิพันธีนอนพันธุ์เวทีอะไรก็ไม่ทราบเยอะแยะไปหมดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไอพ้พฤติกรรมอย่างนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ที่ยอมไม่ได้นะครับพ่อแม่นลองครับคนเหล่านั้นดได้อ้างเหตุผลซึ่งฟังดูแล้วน่าสงสารน่าเห็นใจครับอ้าเหตุผลอะไรครับพ่อแม่นลองครับอ้างเหตุผลว่าเหตุที่ทําอย่างนี้เนี่ยเพราะไม่มีที่ยืนในบ้านเมืองนี้อีกแล้วเพราะถูกลังแกเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะมีสองมาตรฐานในบ้านนี้เมืองนี้อาตย์ การแกล้งต่างๆพวกนี้เป็นต้นก็ไปน,น้องคิดดูนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือเปล่าผมจะอยากให้บุคคลเหล่านั้นได้คิดทบทวนไปนะครับว่าใครลังแกกันแน่นะครับมาถึงใน,นวันนี้ถ้าบุคคลเหล่านั้นได้นึกย้อนกลับไปสักปีสองปีที่ผ่านมาที่รัฐบาลน,นี้ได้ขึ้นมาบริหารประเทศจะเห็นได้ว่าการบริหารรัฐบาลการบริหารประเทศของรัฐบาลน,นี้ได้ ได้ย่ำยีหัวใจนะครับได้ทำร้ายจิตใจของพ่อแม่พี่น้องมากพอสมควรนะครับผมเองเป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการบริหารราชาการแผ่นดินของรัฐบาลนี้ตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลได้ยังไม่ครบสองสัปดาห์ด้วยซ้ำไปย้ายผมครับนี่ก็คือการที่ไม่เคารพในระบบคุณธรรมนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ทำอะไรตั้งร้อยแปดครับพ่อแม่พี่น้องครับเรื่องโครงการจันนำข้าว พก็ไม่น้องจําได้นะครับว่าห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น<ไ>พี่น้องชาวนาต้องมาตามเงินที่เป็นเงินของเขานะครับไม่ใช่เงินที่รัฐบาลให้เป็นเงินค่าแรงเป็นเงินที่เขาควรจะได้รับโดยซ้ำไปนะครับ<ไ>เรื่องของพรบเนื้อโทษกรรมก็ดีนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูญ ท้งเรื่องของที่มาสาวาเรื่องก,การทำสนธิกับต่างประเทศเรื่องของการกู้เงิน3.5แสนล้านพี่น้องยังไม่ลืมในเรื่องโครงการน้ำเรื่องของการกู้เงิน2.2ล้านใช้หนี้50ปีรวมแล้ว5.5ล้านสร้างหนี้ไว้ให้กับลูกหลานของเราที่ยังไม่เกิดมาด้วยซ้ำไปเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราช้ำนำใจมาตลอดนะครับแต่ว่า คนเหล่านั้นคนที่สนับสนุนเหล่านั้นไม่เคยรู้สึกอะไรมาถึงวันนี้เมื่อเราต่อสู้นะครับเมื่อเราต่อสู้เมื่อเราขัดขืนเมื่อเราโต้กลับในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนั้นนะครับและพวกเราทําได้เรามีชัยชนะตลอดมาก็หาว่าเราลังแกไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งจากศาลจากองคอ์กรอิสระนะครับถูกกันแกล้งต่างๆนาะนาะนะพี่น้องว่าจริงไหมครับ ผม่าไม่จริงนะครับความจริงเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยนะครับที่เป็นมวลมหาประชาชนเนี่ยโทษนะครับพึ่งยกเอาเท้าไอ้พวกนั้นที่มันเหยียบเรามาตลอดเนี่ยออกไปได้เดี๋ยวซ้ําไปครับยังไม่ถึงขั้นตอบโต้รังแกอะไรเลยนะครับพ่อเบ่น้องครับบุคคลเหล่านั้นถ้านึกได้คิดได้ครับเขาจะไม่ทําเรื่องที่เป็นความไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนไทยนะครับตั้งแต่ไหนแล้วครับตั้งแต่โขงเจียงอุบลราชธานีไปถึงแม่สอนจังหวัดตากนะครับตั้งแต่แม่สายจังหวัดเชียงรายลงไปจนถึงเมตงจังหวัดนราธิวาจังหวัดยะลาไม่สบายใจทั้งสิน้นด้วยความคิดของบุคคลเหล่านี้อย่างที่ผมได้กาบเรียนพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะครับทาไมถึงถึงเป็นอย่างนั้นนะครับทาไมถึงเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองเราเหมือนเพลงที่ผม พยายามร้อมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบ้านเราแสนสุขใจครับไปอยู่ที่ไหนในโลกนี้ไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราร่มเยนเ็นสุขมาได้ด้วยพระบรารมีคุ้มเก้าพวกเราแล้วเราภูมิใจเราไม่เคยเป็นไทยไม่เคยเป็นขี้ข้าไทยไม่เคยเป็นท่าไทยนั่นคือบ้านเมืองของเราที่ให้ความสุขกับเราตลอดมาแต่มาณวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งที่ปวดดีนะครับ วดดีจะแยกแผ่นดินนี้ออกไปครับพ่อแม่พี่น้องครับผมในฐานะที่เคยทํางานด้านความมั่นคงมาเราก็เห็นมาตลอดว่าบ้านนี้เบื้องนี้เนี่ยมันไม่เคยมีอย่างนี้เพิ่งมาในระยะสักสิบป,ปีนี่แะครับที่ไอ้ระบอบที่เรียกว่าระบอบคุณสามานผะเด็จการทอราเนี่ยนะครับที่เข้ามาไอ้ความสงบสุขความร่มเย็นต่างๆเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับมันหายไปด้วยความอยาก หายไปด้วยกินเลทหายไปด้วยความอยากได้อยากมีที่ไม่สิ้นสุดของคนกลุ่มหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับคนกลุ่มนี้หวังจะฮุบก,กินประเทศชาติของเราทั้งประเทศหวังจะเอาพวกเราเอาตัวลงไปเป็นทาสของพวกเขาเหล่านั้นครับพราะไม่พี่น้องครับมีวิทยากรเด็กมากที่นั่งรออยู่นะครับผมคงใช้เวลา กับพ่อแม่พี่น้องไม่มากนักนะครับก็จะเรียนกับพ่อแม่พี่น้องครับว่าไม่ว่าจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับแผ่นดินนี้ดินสักก้อนหนึ่งนะครับก็ไม่มีทางใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องรับไม่มีทางที่มันไอเอีคนใดจะแบ่งแยกออกไปได้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องรับพวกเราไม่ยอมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นส่งเสียงเตือนไปครับว่าเปลี่ยนความคิดซะเถิดนะครับเปลี่ยนมิตราที่ที่ ของพวกท่านเสถิดบ้านเมืองนี้จะได้อยู่สุขสงบกันตลอดไปครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมีเรื่องที่จะฝากพ่อแม่พี่น้องในตอนท้ายนี้ครับว่าผมเรียนพ่อแม่พี่น้องไปแล้วว่าผมถูกย้ายเมื่อเดือนกันยายนปี2554ก่อนน้ำท่วมมหาวินาศนะครับไม่รู้เป็นบาปเพราะว่าย้ายผมหรือเปล่าถ้าเป็นบาป บาปอยู่ที่คนย้ายผมไม่ใช่บาปอยู่ที่พี่น้องคนกรุงเทพมหานครนะครับที่บ้านน้ําท่วมนะครับที่บ้านผมถึงขนาดนี้แล้วครับก็เรียนว่าคดีของผมนะครับขณะนี้หลังจากที่ได้ฟ้องสารปกครองกลางสารปกครองกลางให้ผมชนะคดีครับขอบคุณครับให้ผมชนะคดีให้นายก ยกเลิกคำสั่งแล้วก็รีบย้ายผมกลับไปดำรงตำแหน่งเดิมโดยถือว่าผมไม่เคยพ้นตำแหน่งนั้นมาก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นสารปกครองกลางครับผมรอวันนั้นนะครับมาจนก,กระทั่งถึงสารปกครองกลางและรอจากสารปกครองกลางจนกระทั่งมาถึงหน้าวันนี้เมื่อวันนี้ผมได้รับหนังสือแจ้งจากสารปกครองสูงสุด เหตุเพราะว่าเมื่อสารปกครองกลางมีคำพิพากษาแล้วนายกไม่ไปบันตามแต่อุทธรไปที่สารสูงครับผมไม่ไป้องครับไม่เป็นไรครับเมื่ออุทธรไปที่สารสูงสารสูงได้แจ้งผมเมื่อวานนี้ว่าวันที่เจวันศุกร์หน้านี้สารสูงจะอ่านคำพิพากษาแล้วคดีผมจะถึงที่สุดครับผมไม่ไป้องครับก็ ก็ต้องขอบคุณไปที่ศาลสูงนะครับทั้งๆี่ยังไม่รู้ว่าผลออกมาจะหัวหรือก้อยหรือยังไงยังไม่รู้ก็ขอบคุณครับเพราะว่าเขาบอกกันว่าความยุติธรรมที่มาช้านั้นก็คือความอายุติธรรมครับด้วยเหตุนี้เองทางศาลปกครองก็ได้มีการเร่งรัดพิจารณาคดีแต่ขนาดเร่งรัดก็เสียเวลาไปมากพอสมควรนะครับก็เนื่องจาก ให้ความเดือดร้อนของบ้านนี้เบืองนี้ในช่วงที่ผ่านมามันมากมาย,มาย,มายเรื่องเกินเ,เรื่องต้องไปถึงศาลเยอะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คงจะมีผลในวันที่7นะครับแล้วถ้ามันเป็นข่าวดีโอเคครับไม่ว่าจะเป็นข่าวดีข่าวร้ายก็นมผมจะกลับมานําเรียนพ่อแม่พี่น้องที่บ้านของเราที่สีลมที่สวนลุมอีกครั้ง,งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมาถึงณวันนี้มาถึง ounded, นาทีนี้ผมยังยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องที่ผมเคยยืนยันมาหลายครั้งนะครับว่าถ้าผมแพ้คดีไม่ได้รับการคืนตำแหน่งแล้วมวลมหาประชาชนกปปสองเราชนะผมรับได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับมาถึงวันนี้ ผมยังยืนยันคำนี้อยู่ถ้าผมแพ้แล้วพ่อแม่พี่น้องชนะผมเอาครับแต่ผมสั่งหอนใจครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าหลังวันที่เจ็ดแล้วถ้านะครับผมชนะด้วยพ่อแม่พี่น้องช่วยร่วมยินดีแล้วเราจะยินดีกับใจชนะของพวกเราไปพร้อมๆกันครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมากครับ